สวัสดี เฮ้เฮ้เฮ้เสียดายลืมบอก วันนี้ไม่ได้อัพวันนี้อะไม่ใช่นี้ วันนี้สิ เมื่อวานได้อัปเดต ไป ไม่ใช่เมื่อวานซืน2 วันที่แล้วได้อัปเดตไป ซึ่งเป็นอัปเดตเล็ก มั้งว่าเพิ่มอาชีพมาสี่อาชีพเอ้ยเพิ่มอาชีพมาสี่อาชีพเอออยากกี
คือ Werewolf Packmaster แล้วก็
Werewolf Packmaster Musician แล้วก็ Necromancer
ผมจำชื่อได้ไงปะเนี่ย
Necromancer เออตัวนี้คือ
พร้อมยังตัว
ที่80,000 เมตร มีอุปสรรคมากมาย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือซอมบี้
หึ อ๋อ
และแวมไพร์มนุษย์หมาป่า
คาร์บอยปะ
และก็คาวบอยโอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวสร้างสามคนเฉย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเผื่อคนจะไม่เข้า ลองดูลองดู
คนเข้าคือออก
ลองเดาดวงลองเดาดวง
อีโกบี้ปูมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ออก โกงโกงเล่นคนเดียวนะหนูเล่นคนเดียวนะหนู พี่จะเล่นกับน้อง
น้องจะเล่นกับพี่หรือเปล่า
น้องจะเล่นกับพี่อะเนาะ
เฮ้ยเอ้ยเออ
เออสร้างไปเลย เอ้ย เสียเวลาตั้งแต่เริ่มเลย1 นาทีแล้ว เออ มี part 2ด้วยนี่ไม่น่าจะมีหลายหลาย part แหละ เราจะพยายามทำให้มันนั้น เฮ้ยเร็วๆอ๋อ อ๋อ มันเป็น werewolf เป็นความจริงเป็น werewolf แต่อันนี้เป็น Packmaster
ขโมยจ้า
Survivalist เข้ากับ werewolf โคตรดีอะแต่ว่าหลักๆก็คือโต้จะไม่ซื้อใน Navy Leveler
คุณจะซื้ออะ
คิดว่าไม่อยากซื้อเท่าไหร่อ่ะ รู้ไหมว่าทำไม
ไม่รู้
ช่วงเช้าๆอ่ะ ช่วงเช้าอ่ะ แต่ตอนกลางคืนอ่ะ มันยิงแรงก็จริง แต่ว่าตอนจะพอกลับมาเป็นตอนเช้าอ่ะ มันยิงต้องสองนัดอ่ะ ขนาดมันยังมี bug คูณสองอ่ะ
โตโตเองจะซื้อถ่านหรือว่าเองจะอันนี้ เองจะขายทองหรือเองจะซื้อถ่าน
โต้ขายไปแล้วทอง
ตัวขายทองเหรอ
โอ้ เออยัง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 
ใครจะขายทอง
เดี๋ยวโต้
โอเค
เอง
ตอนแรกกะว่าจะอันนี้ Navy
โต้ไม่เอา Navy นะ
ใครจะเอาวะดิไม่เป็นไรหรอก
เออ
กู
เนี่ยเขาปรับแบบสิ้นเชิงนี้ อย่างเท่ มั้งนะ
แล้วเขาก็แก้ bug อันนี้ด้วยไหมอ่ะ
ฮะ
bug เวทมา
แก้ตั้งนานแล้วไหนลา55 55ไปเดวาวเลย Navy เดี๋ยวมันเหลือทำไมต้องพูดถึงนั้นด้วย
อืม
Bandage มาหน่อยอันหนึ่ง bandage
เชื่อม
คือแบบ ตอนนี้ก็คือการซื้อขายอะมันจะลำบากมากขึ้น แต่ว่าเขาปรับความสมจริง
เยอะ
ถ้างั้นเราจะไม่ว่าเขา ไม่ว่าผู้พัฒนาแล้วกัน
เพราะว่าเขาทำเองเราไม่ได้
เขาทำเองไง เราจะไม่ว่าเขา
เราตัวมีปี10 ปี
เออสร้างกันเลย เออเดี๋ยวโต้ขับก่อน
รู้เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวโต้ดูทางซ้ายเอง
ทำไมกูไม่ชอบพูดเสียงดัง
อือหือ คลิปนี้ได้นานแน่เลยเพราะว่าคลิปรู้อะไรว่าต้องนั้น ว่ากว่าจะจบอ่ะก็40กว่านาทีอ่ะเป็นต้นไปอ่ะ40 นาทีเป็นต้นไปอ่ะกว่าจะผ่านได้
หยุดก่อนปะ รอก่อนจนกว่าจะเจอบ้าน
เจอบ้านไหมเจอ
โต้ยกล้ากินน้ำที่เหลือไหม
เออเจอคาร์บอยเจอคาร์บอยชนเลยชนเลยชนเลย ชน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 
ฮะ
แตก หมดใบไม้ขาวคู่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขโมยเชื่อมให้อีก ขโมยเชื่อมเอง
แต่เราต้องเชื่อมดีๆด้วย มาคาร์บอย
เองจากคาร์บอยเชื่อมเองเอาดิคาร์บอยเชื่อมเอง โคตรดีเลยคาร์บอยเชื่อมเอง
ต่อไปก็ มาไปเดอเอ้ยอันนั้นมีทองเดี๋ยวไม่เอาละไม่เอาอ่ะ
อะไรทอง
อ๋อไม่แร่ทอง
แร่ทอง
โกนักเก็ต
เก็ต
นักเก็ตปลา
อร่อย
เชื่อมดีๆดีกว่าตรงเนี้ยโอเค ไปเลย เจอจนได้โอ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 ้เออ อุ้ยเดี๋ยวต้องรู้สึกว่าเหมือนต้องจะตกเลย
ถูกไหม
จ้า มันมีอยู่คลิปนึงอ่ะที่เดี๋ยวให้ดูตอนท้ายแล้วกัน อยากให้ดูตอนท้ายมากอ่ะ แต่ว่าดูไม่มันไม่ตลกหรอกมันเป็นสูตรใหม่ในการเคลียร์ซอมบี้
ตลก คืออะไรวะ
conductor กับ sheet metal 3 อัน
อ๋อ
เออวีเบอร์ตูมซอมบี้ เราต้องเป็นตอนกลางคืนก่อนอะถึงจะเหมาะสำหรับตัวอุ๊ยเจอบ้านแล้ว บ้านอะไร บ้านเดียวเดียวไม่เอาอะ บ้านเดียวไม่เอา
น้ำมันหมด
เชื้อเพลิงหมด เดี๋ยวต้องเดินอีกแล้ว โอเคโอ้สองหลังเลย ตรงนู้นไกลๆเป็น ร้านหมอ
ทาน
ร้านหมอถ่าน
ทาน
จะขุดดีไหมเนี่ย
ทาน
จะขุดดีไหมเนี่ยถามก่อนเนี่ย อ๋อเอาไปเดี๋ยวเอาดีๆเอาดีๆฮะ
โต้ ปืนในวิดีโอเลอร์เองซื้อมาแล้วเหรอ
ซื้อแล้ว
เอาแล้วกูไม่ได้เก็บเถอะ
โอ้ยเสียตังค์ฟรี เสียตังค์ฟรี ไม่เฮ้ยซอมบี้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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกพี่ลูกพี่ใจเย็นลูกพี่ลูกพี่มาเดี๋ยวลูกพี่ลูกพี่ ขุดนานมาก teamwork teamwork work at a pizza place <laughs> เออเดี๋ยวคลิปเดี๋ยว
เดี๋ยวคลิปต่อไปเอา work at the pizza place ดีกว่า
ถ้า part นี้จบอะถ้าเมื่อไหร่เราตายกันหมดอะก็คือไปเล่น Work at Pizza Place แล้วก็ทำคลิป
แต่มันก็ไปคลิปต่อไปไง
คือคลิปต่อไปเลย โอ้ยเอาหน้าซุก เอาหน้าซุก
มีสภาพ
ซอมบี้ <laughs> ทุกคนดูซอมบี้ก่อน
เอ็ดเอ็ด
อ้าว เหมือนจับโอ้
เมื่อคุณกำลังว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์อยู่
โอ้ยซอมบี้ อู้
เฮ้ยเป็นจริงอะเห็นไหม
ไปซอมบี้เชื้อเพลิงชั้นดี
ส้มนาว
สุดแล้ว เออมันก็จริงอะแหละ คือตอนนู้นอะที่ไม่ได้อัดคลิปอะคือส้มนาว ตอนนี้เขาเปลี่ยนแบบบ้านเขาเปลี่ยนโมเดลบ้านแล้ว
ทุกอย่าง
เขาเปลี่ยนโมเดลบ้านด้วย ความจริงเปลี่ยนตั้งนานแล้วแหละไม่ได้ทำคลิปเออแค่นั้นแหละ ที่ไม่ได้บอกด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ เบรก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  คืนเลยคืนกำพายแน่เลยคืนสำนาว
ส้มเรา
โอ้ยซอมบี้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 มาดิมาดิ กูแรงอ่ะ
ยังขำกว่าอีกคือจันดีอยู่เลยที่เพื่อนมึงพูด
ขอโทโมหอกหน่อยอันนึงหรือเควี่ซอสก็ได้ โอ้เป็นเดทขออันนึงเลย
ขอบันดาล
อู้
อืม
เบเรลนี่เชื้อเพลิงชั้นดี
บูเรียว
บุ๊ก นี่เชื้อเพลิงชั้นดี ทั้งหมดเลย เป็นเดทลึกลับมาก <laughs> เป็นเดทโคตรลึกลับอะไปดู
ไป ไปไปไป
เป็น
กลับปะ
ฮะ
กลับเปล่า กูเจอส้มนาวไอ้
มานี่มานี่มานี่มาหาตู้
มากูขอรับดาเมจ
โอเค มาหาโต้ตู้ตีแรง ถ้างั้นเดี๋ยวตู้วิ่งไปบ้านต่อไปเลยแล้วกัน
กูแบบ
ไปเดี๋ยวล้าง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 
กูเล่นชิวไม่ทำ กูไม่รอมึงนะเดี๋ยวมึงวิ่งไปเลย
ไม่ต้องเจอบ้านเดียว มีซอมบี้หน่อย
แค่เดี๋ยวกูขับไปต่อเลยอะจนถึง10,000 เมตรอะ
เฮ้ยไปเพื่อนหมู่บ้านด้วย ใจเย็นสิ
บ้าน
หมู่บ้านเล็ก แต่ว่าตอนหมู่บ้านที่สองอาจจะเป็นหมู่บ้านใหญ่
เบ
เบรกซอมบี้
โอเค ได้เวลา
เฮ้ยได้เวลาล่อแล้วได้เวลาล่อแล้ว แต่ต้องเป็นตะกวนด้วยสิ สมนาวก็ลามตามอยู่ข้างหลัง เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นก่อน ก็ วิ่งมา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  วู้ฮู้วู้ฮู้ วู้ฮู้วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาวู้ฮู้ อู้ซอมบี้ซอมบี้
โอเคส้มน้ำ
โอ้โห
ปืนนี่ตัวไหน
สนุกเว้ยสนุกสนุกสนุกเว้
เดี๋ยวกูไปหานี้ก่อน
ย หยุดโอ้ยไม่เหลือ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  เงี้ยว ทุกคนดูซอมบี้ว้าวซอมบี้ว้าว อย่ามาล้อเล่นกับตะหมุน มาดูมาดูมาดูซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ อย่ามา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  ด่วนด่วนด่วนอย่ามา
โอเคแล้วไปกูกำลังหานี้หนึ่งคือปืนสองคืออันนู้นอะไรนะ
สวยเร็วสวยเร็วสวยเร็ว
ทำไมอ่ะ
มันจะตอนเช้าเร็ว
เช้าแล้วเลย
โอเคเช้าแบบสมบูรณ์แบบ
พอดีใช่ปะ
ฮะ
พอดีใช่ปะ
ไปไปไปเอา holy water มาให้ตุ๊
กำลัง
นี่ holy water นี่ เอามา มาเลยมาเลยมาเลยเอามาสองอัน สองอัน
เดี๋ยวกูปากูปา เดี๋ยวปา แต่ไม่งั้นมันจะมาเล่นแง่มัน
ไม่เอามาให้อ่ะเอามาให้ ตรงนี้มาตรงนี้ อย่างนั้นเลย เราไม่มียานพาหนะอย่างม้า ระวังด้วยนะเผื่อบางที นี่อันนี้ก็ดังเกิน ปาเลยปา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 
อุ้ย
มามามาเอามา มา holy water
ไม่รู้กูกลัว
ไม่ฟ้าผ่าใส่เรา ประมาณ มึงมาเลย มึงมาเลย อันก็ดังไปไหม
ไม่ ไม่รู้อะ ถ้าหัน
ยัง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  เออเออ โอ้ยนึกว่าเดี๋ยวฮัก
45445
โอ้โหตัวเขียวปื้อนึกว่าเดือฮัก
ไอสัตว์เล่นง่ายเลยกู45445
โอ๊ย โอ้ยอย่า
45445
แตกไปเกือบตาย ดีมี bandage อยู่ ขอฮิวอัดฮิวเลย ทองมาเลย
โอ้ยสัตว์มึงเนาะ
jump scare เก่งนะมึง
มึงเนาะโดนกูฆ่าตายตายเลย
บอล
ไม่ท้อ
รวย มันนี่ตอก
30
เราไม่เห็นได้ไงเนี่ย
อะไร
มีบอลอยู่
ลงลง
เออ ต่อไปก็คือเชื้อเพลิงชั้นดีได้เวลาไปเก็บแล้ว
กันดีเออใช่
เชื้อเพลิงชั้นดีมึงมาก็มาได้ไงเออ
Crucifix โต้ยัง
ยัง เดี๋ยวไปเอา
เดี๋ยวกูไปเอาเอง Crucifix เอามาทำอะไรครับ
เอามาขายครับ
ใช่
โอ้โกวอตโอ้ silver painting สองอันเลย
ไม่คุ้ม
ไม่คุ้มแต่ขายได้12 บาท
กูนี่แบบเอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ติง
โอ้เก็อีเอามา
ติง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 
It is the chair
เจี๊ยบบ้าจริง
In your head in your head zombie zombie
ซอมบี้
โอเค โอเค part นี้เราบ้ากันมา เดี๋ยวต่อไปก็คือ part หน้าแล้วกันนะ